สวัสดีค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าแม้จะออมเงินได้แล้ว แต่เงินทุกบาทก็กองรวมกันอยู่ในบัญชีเดียวทำให้ไม่รู้ว่าก้อนไหนคือเงินใช้ ก้อนไหนคือเงินลงทุน การใช้บัญชีธนาคารแบบเดิม คือกับดัก คนรวยไม่ทำแบบนั้นค่ะ พวกเขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า The Bucket Strategy กลยุทธ์แบ่งถัง วิดีโอนี้ FutureForward Business จะพาคุณไปเจาะลึกสี่บัญชีลับ ที่คนรวยใช้ แยกเงินให้งอกเงย โดยอัตโนมัติ นี่คือการอัปเกรดระบบการเงินส่วนบุคคลที่ทรงพลังที่สุด ที่จะทำให้คุณรวยก่อนเกษียณได้อย่างแท้จริง หลักการสำคัญ เมื่อเงินมีชื่อ มันจะมีเป้าหมายค่ะ การแยกบัญชีไม่ใช่แค่เรื่องของการจัดการ แต่คือการสร้างจิตวิทยาทางการเงิน เราจะใช้ Digital Banking ในการสร้างระบบ Automatic Allocation การจัดสรรอัตโนมัติ ที่จะโอนเงินจากบัญชีรายได้หลัก ไปยังสี่ถังหลักทุกเดือน โดยที่คุณไม่ต้องทำเอง เรามาดูกันว่าสี่ถังนี้มีอะไรบ้าง และแต่ละถังมีหน้าที่อะไรในการสร้างความมั่งคั่งให้คุณ ถังที่ 1 บัญชีสภาพคล่องสูง The Flow Fund เป้าหมาย ใช้จ่ายรายวัน ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าใช้จ่ายประจำ ลักษณะ ควรมีเงินหมุนเวียนอยู่แค่พอดี ไม่ควรเยอะเกินไป เพื่อป้องกันการใช้จ่ายเกินตัว เครื่องมือแนะนำ บัญชีออมทรัพย์ดิจิทัลที่ให้ดอกเบี้ยสูง เช่น TTB Me Save KKP Start ถังที่ 2 บัญชีเงินสำรองฉุกเฉิน The Safety Net เป้าหมาย เงินก้อนที่ใช้ในกรณีฉุกเฉิน ตกงาน ค่าซ่อมรถกระทันหัน จำนวนที่ควรมี 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน เครื่องมือแนะนำ ควรอยู่ในบัญชีออมทรัพย์ที่ถอนง่าย แต่ห้ามผูกกับบัตรเดบิต เพื่อป้องกันการใช้ผิดวัตถุประสงค์ ถังที่ 3 บัญชีการลงทุนระยะยาว The Growth Engine เป้าหมาย สร้างความมั่งคั่งระยะยาว FIRE เกษียณ หลักการ เงินส่วนนี้ต้องไม่ถูกแตะต้อง เครื่องมือแนะนำ บัญชี Brokerage Account ที่ใช้ซื้อ ETF กองทุนรวม RMF ต่อ SSF หรือบัญชี Passive Income Asset ถังที่ 4 บัญชีเป้าหมายระยะสั้น หรือบัญชีความสุข The Fun and Future Fund เป้าหมาย ซื้อของชิ้นใหญ่ รถ ท่องเที่ยว Down Payment บ้าน หรือการลงทุนเพื่อความสุข คอร์สเรียนต่อ gadget ใหม่ หลักการ ช่วยให้คุณใช้จ่ายได้โดยไม่รู้สึกผิด เพราะเงินก้อนนี้ถูกจัดสรรมาเพื่อสิ่งนี้แล้ว เครื่องมือแนะนำ บัญชีเงินฝากประจำแบบปลอดภาษี หรือบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง ที่มีชื่อเรียกชัดเจน เช่น ทริปญี่ปุ่น ค่าเรียน MBA ขั้นตอนการตั้งระบบ Automation Flow 1. กำหนดเปอร์เซ็นต์ ใช้สูตร 50 30 20 เป็นจุดเริ่มต้น 50%ใช้จ่าย 30%ลงทุน 20%เป้าหมาย หนี้ และปรับตามความเหมาะสม 2. ตั้งโอนอัตโนมัติ Digital Transfer ในวันเงินเดือนออก ให้ตั้งค่าในแอปธนาคารให้โอนเงินไปยัง ถังที่ 2 3 และ 4 ทันทีที่เงินเข้า ถังที่ 1 บัญชีรายได้หลัก 3. Set it and forget it เมื่อเงินเข้าถังที่ 3 ลงทุน ก็ตั้งค่าให้โอนอัตโนมัติไปยัง Brokerage Account หรือ DCA หุ้นหรือ ETF ต่อไป 4. การรีวิว ระบบ ตรวจสอบประสิทธิภาพของระบบทุก 3-6 เดือน ปรับเปอร์เซ็นต์หากรายได้เพิ่มขึ้นหรือลดลง สรุปค่ะ การจัดการเงินแบบสี่ถังนี้ ไม่ใช่แค่การจัดระเบียบ แต่คือการสร้าง เครื่องจักรแห่งความมั่งคั่ง ที่ขับเคลื่อนด้วยการตัดสินใจที่ถูกต้องเพียงครั้งเดียว คุณจะได้อิสระจากการกังวลเรื่องเงิน และสามารถโฟกัสกับการสร้างรายได้แทนค่ะคำถาม ในสี่ถังนี้ คุณคิดว่าถังที่ 3 การลงทุนสำคัญที่สุดใช่ไหมคะ คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe FutureForward Business เพื่อไม่พลาดกลยุทธ์การเงินแห่งอนาคต
สรุปค่ะ วันนี้เราได้วางรากฐานของระบบทำเงินอัตโนมัติที่สมบูรณ์แบบแล้ว เริ่มจากการตั้งค่า 5 ขั้นตอนออมอัตโนมัติและอัปเกรดมันด้วยการจัดสรรเงินไปยัง 4 บัญชีลับ สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้ไม่ใช่การทำงานให้หนักขึ้น แต่คือการเชื่อมั่นในระบบและปล่อยให้automation กับ The Bucket Strategy ขับเคลื่อนคุณสู่ความมั่งคั่งอย่างเงียบๆค่ะคำถามสำคัญ ตอนนี้คุณมีระบบออมเงินแล้ว ถังลงทุนของคุณควรใส่อะไรดี ถ้าคุณอยากให้เงินในถังที่ 3 การลงทุนระยะยาว เติบโตอย่างมีเสถียรภาพและรวดเร็วคลิปหน้า FutureForward Business จะมาพร้อมกับกลยุทธ์การลงทุนที่จะเปลี่ยนเงินออมของคุณให้กลายเป็นเครื่องปั๊มเงินที่ทรงพลังที่สุด อย่าพลาดโอกาสสร้างเงินล้าน หากวิดีโอนี้มีประโยชน์คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะว่าคุณจะเริ่มตั้งค่าบัญชีไหนก่อน และอย่าลืมกด subscribe เพื่อให้ระบบการเงินของคุณ Future Forward ไปพร้อมกับเราค่ะ